สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับ Maayisme หลังจากที่เมย์ทิ้งช่วงไว้จากEP ที่แล้วที่เมย์พูดเรื่องค่าใช้จ่าย ตอนที่เมย์เรียนภาษาใช่ไหมคะเมย์ก็บอกว่าเมย์เรียนภาษา 6 เดือนแล้วคราวนี้เมย์ก็ย้ายกลับมา ไม่ใช่ย้ายกลับมาสิ ย้ายมาเรียนที่ Community college นะคะ หลังจากโรงเรียนภาษาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเมย์ต้องบอกก่อนเลยนะคะ เมย์ต้องเล่าก่อนว่าทำไมเมย์ถึงย้ายมาเรียน Community college Community college คืออะไร Community college เนี่ย มันก็คล้ายๆ University ก็ไม่คล้ายสิ เหมือนอารมณ์มหาลัย แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่มหาลัย เป็นวิทยาลัย เหมือน คนไทยจะไม่ค่อยรู้จักนะ Community college อะเพราะว่าตอนที่เมย์มาครั้งแรกเมย์ก็ไม่รู้จัก เมย์ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อะไรเงี้ย เหตุผลที่เมย์เรียน Community college นะคะ ตอนแรกเมย์มาอเมริกาเนี่ยเมย์ตั้งใจจะเรียนปริญญาโทนี่แหละ แต่คราวนี้คือเมย์อยากอยู่ที่นี่ เมย์ชอบที่นี่ เมย์ก็เลยคิดว่า เฮ้ยทำงานอะไรอะ เมย์ถึงจะได้วีซ่าที่จะอยู่ที่นี่ต่อได้อะไรเงี้ยเนอะปะ ต้องเรียนอะไร ก็เลยมีสอง choice ก็คือเรียนสายอาชีพก็คือ ที่เขาต้องการอยู่ก็จะเป็นอะไรอะ computer science ใช่ไหมก็จะเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ย ซึ่งเมย์ลอง เข้าไปดูแล้วเมย์ก็ว่า เอยเชี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางกูไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ แล้วคราวนี้เราก็เลยเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียนพยาบาลนะคะ นั่นแหละค่ะ คือเป้าหมายเมย์ในการเรียน Community college เนี่ยก็คือจะเข้าไปเรียนพยาบาล Community college นะคะคือการเรียน 2 ปีนะคะ 2 ปีแล้วคุณก็จะได้ associate degree ถ้าเกิดว่า associate degree เนี่ยหลังจากที่ได้แล้วเนี่ยก็สามารถไปสมัครเข้าทำงานได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากสมัครเข้าทำงานก็สามารถ transfer เข้า university ได้ ชอบมีคนถามว่าเรียน community college แล้ว transfer เข้า university ได้จริงหรออะไรเงี้ยคำตอบก็คือจริงนะคะ สมมติว่าเราเรียนเนี่ย ถ้าอย่างสมมติว่า เมย์เรียนที่ Grossmont ใช่ไหมแคลิฟอร์เนีย แล้วถ้าเมย์อยาก transfer เข้าUC ก็คือ University of California of like San Diego หรือว่า LA อะไรเงี้ย UCLA หรือว่าต่างๆ คือเราสามารถใช้พวกเนี้ย transfer เข้าได้ แต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บเราต้องรู้ไง ว่าเราอะอยาก transfer หรือเปล่า พอถ้าเราอยาก transfer อะเราก็จะเก็บหน่วยกิตที่ transfer หน่อยไหมคะ แต่เดี๋ยวเมย์มาพูดเรื่องนี้EP หน้าแล้วกัน เพราะว่า EP นี้เมย์จะพูดเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ เหมือนเมย์เคยไปเจอกระทู้ในพันทิปเขาบอกว่าเรียน community college มีแต่พวกโง่พวกแบบอะไรเงี้ย ซึ่งเมย์รู้สึกว่าไม่จริงนะคะ การที่คนที่เขาเรียน community college อะมีทั้งคนที่อายุมากแล้วก็คนที่อายุน้อย อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเงิน หรือว่ามีปัญหาเรื่องเวลาต้องทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย เพราะว่า community college เนี่ยมันจะต่างจาก university ก็คือเหมือนมหาลัยอ่ะก็อารมณ์เราไปจบ เหมือนจบมัธยมแล้วก็เข้ามหาลัยเลย เข้าไปปุ๊บก็จะทุกคนเรียน เรียนตามหลักสูตรนี้ เรียนปีนี้เรียนนี้อย่างนี้อย่างนี้ คล้ายๆเมืองไทยนะคะมหาลัย แต่ว่าcommunity college เนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะเรียน full time หรือ part time เนอะปะเราจะเรียนแบบ แค่วิชานี้วิชาเดียวเทอมนี้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเมย์เป็น international เราถูกบังคับให้เรียน full time นะคะ full time ก็คือ 12 หน่วยกิต 12 หน่วยกิตเนี่ย ต้องลงเต็มทุกทุก ทุกเทอมไม่สามารถที่จะลงไม่เต็มได้นะคะ ซึ่งเมย์เรียนมาแล้วประมาณ 3 ปี 3 ปี 3 ปี เฮียนานมาก ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์มาพูดเรื่อง prereq ทีหลัง prerequisites สำหรับ การที่เมย์บอกว่าเมย์จะเข้าเรียนพยาบาลเนาะ เดี๋ยวเมย์จะพูดเรื่องนั้น EP หน้า EP นี้จะเป็นเรื่องค่าเรียนนะคะ หลังจากที่เมย์ transfer จากโรงเรียนภาษามา เมย์จ่ายอะไรไปบ้าง จ่ายอะไรไปบ้าง โอเค ก็คือตอนที่เรียนภาษาเสร็จแล้ว เราสมัครเข้าไปใช่ไหมสมัครเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปกรอกในเว็บเขาเลย อย่างเมย์เรียนที่ Grossmont เมย์ก็เข้าไป www.grossmont.edu edu edu นั่นแหละ education เออ นั่นแหละ พอกรอกเข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกรายละเอียดเรา ว่าคือถ้าเราอยู่เมืองไทยอ่ะเขาก็จะบอกรายละเอียดการขอวีซ่านั่นนู่นนี่ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเมย์อยู่ที่นี่แล้ว แล้วโรงเรียนภาษาที่เมย์เรียนเนี่ยมันก็ co กับ โรงเรียนเนี่ย เมย์ก็สมัครผ่านโรงเรียนภาษา แล้วก็ สอบวัดระดับ ภาษาอังกฤษผ่านโรงเรียนภาษา แล้วก็ไปสอบวัดระดับภาษาอังกฤษอีกที ที่โรงเรียนนะคะ จริงๆ ถ้าเรามี TOEFL อ่ะเราก็ใช้ TOEFL ยื่นได้เลย พอเข้าไปปุ๊บผ่านขั้นตอนการสมัครเอกสารก็เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนต่างชาติก็ต้องมีพวก I-20 เมย์อยู่ที่นี่แล้วเนาะเมย์ก็ต้องใช้เอกสารพวกนั้นทั้งหมด ซึ่งเมย์ไม่ได้ทำเองซะทีเดียว เพราะว่าเมย์เรียนโรงเรียนภาษาที่มัน co กับโรงเรียนนี้อยู่แล้ว เหตุผลที่เมย์เลือกโรงเรียนนี้ก็คือมันใกล้บ้านเนาะ ใกล้บ้านเลยแหละแบบ5 นาทีเคยเดินไปได้ แล้วน้าเมย์ก็เคยเรียนอยู่โรงเรียนนี้ เมย์ก็เลยเออก็โอเคนะ แล้วหลักสูตรพยาบาลเขาอ่ะก็ strong มากเป็น community college ที่ เชื่อถือได้แล้วกัน เพราะว่าการที่เราจะเลือก community college สักที่เนี่ยต้องเป็นสำหรับเมย์นะเมย์รู้สึกว่าเลือกของพยาบาลเออของรัฐบาล ดีที่สุด ถ้าเลือก private เมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางทีมันก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของรัฐบาลเนี่ยก็คือมันก็ผ่านมาแล้วแหละ มันถึงจะได้เป็นโรงเรียนได้อะ แล้วมันก็ถูกกว่าด้วย พูดเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ว่ายาวมากเลย โอเค หลังจากที่สมัครแล้วเข้าไปเรียนแล้ว เราก็ต้องจ่ายค่าหน่วยกิตนะคะ เทอมหนึ่งเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าเหรียญ 4,100 เหรียญแล้วกันเนาะ 4054 เออ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ 4,100 เหรียญ เป็นค่าหน่วยกิตคือ 290 ต่อหน่วยกิตนะคะ เพราะว่าเมย์จ่ายค่าหน่วยกิตเทอมนี้นะ เอาของ reference ของเทอมนี้เลย เพราะว่าเทอมก่อนเมย์จำไม่ได้เนี่ย เทอมนี้เมย์จ่ายค่าเฉพาะค่าเรียนเฉยๆเนี่ย 3,480 เหรียญ ก็คือเมย์เรียน 12 หน่วยกิตเนาะ เพราะว่าเมย์เป็น full time มันก็คือ 290 ต่อหน่วยกิต แต่ว่าจริงๆ แล้วไม่ได้เราไม่จ่ายค่านั้นหรอก มันมีค่า fee มากมาย จ่ายจริงๆก็ 4,000 กว่าเหรียญ มันมีค่า health fee ก็คือค่าประกันสุขภาพของโรงเรียนนั่นแหละ ที่เราจะไปสามารถใช้ห้องพยาบาลได้โดยไม่เสียตังค์ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ค่าสมัครค่า enrollment อีกประมาณ 5.52 เหรียญไม่ประมาณหรอกก็ 5.52 เหรียญนี่แหละ 5.52 เหรียญ แล้วก็ค่า payment fee อีกประมาณ 2 เหรียญ <laughs> ก็คือค่าเหมือนมันเขียนว่าอะไร international tuition fee ค่าstudent representation fee ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะคะ แล้วก็การเรียนที่เนี่ยเราสามารถแบ่งจ่ายได้ไม่ต้องจ่ายทีเดียว สมมติว่าเราต้องจ่าย 4,100 เหรียญสมมติ 4,100 เหรียญมันเท่าไหร่วะ 4,100 คูณ 30 123,000 เหรียญ2,000 บาท การที่เรา อันเนี้ย120,000ใช่ไหมเราสามารถแบ่งจ่ายได้ เทอมหนึ่งสามารถแบ่งจ่ายได้ประมาณ4งวด แต่แล้วแต่เรานะ สมมติว่าเมย์ลงทะเบียนเรียน spring spring คือเทอมมกราถึงพฤษภาใช่ไหมคะ ถ้าเมย์ลงทะเบียนเร็วก็คือลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาเมย์สามารถแบ่งจ่ายได้4งวด จนกว่าจะปิดเทอม แต่สมมติว่าเมย์ลงทะเบียนตอนมกราอย่างเงี้ย เมย์อาจจะสามารถแบ่งจ่ายได้แค่3งวดอะไรเงี้ย เช่นถ้า4,000แล้วก็แบ่งจ่ายงวดละ1,3001,300กว่ากว่าอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบ่งจ่ายได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องจ่ายค่าผ่อนนั่นแหละ เหมือนสมมติว่าเราจ่าย 25 เหรียญเพื่อที่จะเป็นค่าผ่อนแทนที่เราจะจ่าย1,400เออแทนที่เราจะจ่าย4,000ก็เป็น4,025เหรียญเนกอะปะแต่ว่าเมย์ก็จ่ายแบบนั้นแหละผ่อนจ่าย <laughs> เพราะว่ามันแพง แต่ว่าถ้าเราเรียน University เนี่ย ค่าเทอมจะแพงกว่านี้มากนะคะ แต่ความแตกต่างความแย่ก็ คือเราจ่ายราคานี้ใช่ไหม4,000กว่าเหรียญเนี่ย แต่จริงๆ คนที่นี่เขาจ่ายค่าเรียนถูกมาก บางคนเรียนฟรีไปเลยอะเพื่อนเมย์เนี่ยบ่นนะว่าแบบเทอมนี้จ่ายค่าเทอม200เหรียญแบบ oh gosh 200เหรียญคุณแม่ ฉันจ่าย4,000เหรียญ เพราะว่าค่าหน่วยกิตเขาจริงๆแล้วหน่วยกิตละ57เหรียญ แต่มันไม่ได้ complete ละ57เหรียญหรอก ไม่ใช่ทุกคนจ่าย57เหรียญ บางคนก็แบบเพื่อนเราบางคนอ่ะ จ่ายแค่แบบ25เหรียญทั้งเทอมเรียนอะไรก็ได้ เพราะว่าscholarship เขาเยอะมาก ทุนเขาเยอะมาก financial aid นั่นนู่นนี่ คือแทบจะไม่ได้จ่ายอะไรเลย เพราะเขาอยากให้คนเรียนหนังสือ ส่วนพวก university เนี่ย university พวกมหาลัยอ่ะมันก็จะต่างไปก็คือพ่อแม่ afford ใช่ไหม เหมือนพ่อแม่ส่งไปเรียน แล้วก็เขาก็ไม่ได้ต้องรับผิดชอบค่าเรียนแค่เรียนอย่างเดียวเข้าไปก็ไปเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ปกติ แต่ว่าคราวนี้พอมาเป็น community college อ่ะ มันนอกจากเรื่องค่าเรียนแล้วมันก็แบบอารมณ์ community อะมันก็จะต่างออกไปเพื่อนในคลาสอะมันจะไม่ใช่เพื่อนรุ่นเดียวกันอีกต่อไปแล้ว นึกภาพตอนเราเรียนมหาลัยนะ ตอนที่เมย์เรียนมขนะคะ เข้าไปปุ๊บก็คือเพื่อนก็จะรุ่นเดียวกันนี่แหละ โตขึ้นมาหน่อยก็คือพี่ซิ่วซิ่วก็จะกี่ปีอะปี2ปีห่างกัน ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าคือในคลาสที่เนี่ยที่ community college เนี่ยบางคนก็คืออายุแบบ 40 แล้ว 50 แล้วก็มาเป็นเพื่อนเรียนกับเราได้ เหมือนเขาอยากกลับมาเรียนเขาก็มาเรียนที่นี่นึกออกปะคะ มันก็ดีได้อีกไวฟ์หนึ่ง มันก็จะได้เพื่อนที่มีประสบการณ์ชีวิต เพื่อนที่รู้จักนู่นนั่นนี่ แต่ว่าคนที่เนี่ยเขา เหมือนไม่รู้สึกว่าคนที่เรียน community college เขาตั้งใจมาก เพราะว่าเขาตั้งใจมาเรียนจริง เวลาปกติแล้วบางคนมีลูกแล้วทำงานแล้ว แล้วก็ยังเจียดเวลามาเรียนอีก การเรียนหนึ่งคลาสต่อเทอมของเขาเนี่ย คือเขาแบบ เข้ามาแล้วก็ทำเต็มที่เนอะปะมันไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้วอะ แต่นั่นแหละข้อเสียก็คือเวลาที่ เรา หาเวลา hang out กันยากอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนเรียนแล้วก็ออกไป คนนี้เรียนแค่คลาสนี้มันไม่เหมือนมหาลัยอะความรู้สึกอะมันจะไม่เหมือนมหาลัย แต่เมย์รู้สึกว่า มันก็ดีนะ เหมือนคนอะมีเป้าหมายว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเช่นไอ้ Grossmont เนี่ยมันดังพยาบาลใช่ไหมล่ะมันมาเรียน ทุกคนที่มาเรียนเนี่ย ก็จะมีเป้าหมายเดียวกันหมดเลยว่าฉันจะต้องเข้าให้ได้ เพราะว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่แบบว่าเข้าไปมหาลัยแล้วก็เรียนจนจบ อันนั้นคือ university ไง แต่อันเนี้ยคือ community college เข้าไปเราต้องไปเรียนตัว general education ก่อน prerequisites ใช่ไหม เสร็จแล้วแล้วเราค่อยไปสมัครเข้าเรียนในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง มันก็จะรวมเป็น4ปี ตอนแรก พูดเรื่องอะไรอะเออ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ สรุปก็คือเรียนหน่วยกิตละ290แล้วก็มีค่า fee ต่างๆ รวมๆเทอมหนึ่งเนี่ยจ่ายประมาณ 4,100 เหรียญนะคะ ก็คือประมาณ 123,000 บาทนั่นเองต่อ1เทอมนะคะ เทอมหนึ่งก็เหมือนเมืองไทยนั่นแหละ เรียนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วก็ปิดเทอม ปิดเทอมเสร็จก็มาเริ่มอีกเทอมหนึ่งตอน fall แต่คือเราอะต้องเรียนทุกเทอมไง ยกเว้นซัมเมอร์เพราะว่าเราเป็น full time student ถ้างั้นวีซ่าเราจะโดน terminate ถ้าเราไม่ไปโรงเรียน แล้วถ้าเราไม่ลง เต็ม 12 หน่วย เราต้องลงให้เต็ม 12 หน่วย for whatever reason นะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ แค่นี้ละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าทักมาถามเมย์ก็ได้ follow IG เมย์ก็ได้นะคะMaayisme เหมือนกัน subscribe ด้วย Maayisme ไม่รู้พูดรู้เรื่องไหม คลิปนี้เป็นแบบเร่งรีบมาก แต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเมย์จะมาเล่าเรื่องการที่เมย์ไป prereq พยาบาลมีอะไรบ้าง แล้วก็ เมย์ไปเรียน CNA มาด้วยนะ นั่นแหละ อยากแชร์หลายอย่างมากเลยอะทุกคน แต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แต่งตัวเหมือนหนาวมากจริงๆ คือข้างนอกร้อนมากเป็น100องศาเลยอะองศาฟาเรนไฮต์นะไม่ใช่เซลเซียสเออนั่นแหละ แต่ข้างในเราคือเปิดแอร์ไงเราก็เลยหนาวแบบ หนาวแล้วก็ Okay, bye bye. Thank you so much for watching, and just subscribe, give me a thumbs up, and comment down below if you want me to do anything like this, or if you have any question about this, or if I'm not clear enough, whatever reason, just comment. Bye bye.